รู้แจ้งโลกปลดโศกทุกสิ้น ฝึกศีลธรรมจนเป็นอาจิน ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านธรรม บางคล้า <coughs> ฉะเชิงเทรา หรือคนที่นี่เขาเรียกว่าแปดริ้ว สถานที่แห่งนี้ก็เป็นสวนธรรม ที่หลวงตาสินทรัพย์หรือว่าพระสิ้นคิด ได้รับกิจนิมนต์มาที่นี่ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้ว ที่พี่เข้ามาอยู่ เป็นสังกะรีวัดป่าบนาพระอินทร์มาทุกครั้งคนก็เยอะ ไม่มีเสื่อม มีแต่เพิ่ม ถึงแม้จะมีข่าวข่าวอะไร
ไม่ได้มีผลอะไร
ไม่
ไม่มีผลกระทบ
หลวงตาบอก มารไม่มีบารมีไม่เกิดมันเป็นกรรมต่อกันที่
ต้องต้องมาสัมผัสเงิน
ใช่เคยสร้างกรรมร่วมกันมาถ้าเปรียบเทียบสมัยพุทธกาลก็คือเทวทัตอะไรเงี้ย
ครับเทวทัตยังยังสำนึกนะ
อืม
ยังสำนึกตอนท้ายครับเทวทัต
คิดดูก็ระดับเทวทัตยังตกนรกอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับครูบาอาจารย์ก็บอกเทศให้ฟังอยู่
อัดอัดอยู่แล้วพี่
ก็ถ่ายคุยเรื่อยๆพี่น็อต
ไม่ไม่เผื่อผมมารบกวนหรือเปล่า
ไม่ไปเกี่ยวมีอะไรพี่น็อต
รบกวนรบกวนไปแล้ว
อืม
เขางงว่าถ่ายแล้วทำไมกูนอนอยู่
ก็ดีนอนคุยกันธรรมชาติดิพี่ทำอะไรชอบแบบธรรมชาติ
อยู่วัดอะเนาะ
อันนี้อืมใช่มันอยู่วัดมันธรรมชาติอยู่แล้วมันคือยังไงก็ได้สบายสบายไม่ต้องใส่กางเกงยีนไม่ต้องใส่ราคาแพงๆไม่ต้องใส่เสื้อแพงๆไม่ต้องแต่งตัวหล่อไม่ต้องอะไรบางทีกระจกพี่ยังไม่เคยส่องเลยจริงนะบางครั้งก็อาจจะมีหวีผมกลัวเนี่ยส่องก็คือหวีผมให้มันเข้าทรงนิดนึงสระผมเสร็จหวีใช้กระจกนี่แหละไม่ต้องเปิดอะไรด้วยเพราะมันมีเงาอยู่แล้วเพราะเราติดเพราะว่าที่วัดป่าน้ำพระอินทร์เนี่ยหนึ่งทีวีก็ไม่มีไม่มีไม่พระไม่ดูทีวีแล้วก็ข่าวสารแล้วไม่ค่อยรู้เรื่อง
บางที ตัดโลกภายนอก
ใช่แล้วก็
แต่โลกภายนอกไม่ตัดเรา
ธรรมดาธรรมดามีผิดก็ต้องมีถูกมีจริงก็ต้องไม่จริง
มีคนดีก็ต้องมีคนไม่ดี
ใช่มีแท้ก็ต้องมีปลอมใช่ไหมไม่ใช่มีแต่ปลอมอย่างเดียวเหมือนอย่างที่ข่าวเราไปโทษทีวีไม่ได้หรอก ทีวีมัน เหมือนมีคดีหนึ่งที่อีสานที่ว่า คดีเอ่อการตายของเด็กคนหนึ่ง ที่ชื่อผลไม้นะ ทีวีสร้างจนคนคนนั้นดังขึ้นมา
อืม
ก็ไม่รู้อีกอ่ะใช่ไหม ก็เหมือนแบบบางช่องก็เอียงบางช่องก็ไม่เอียงบางช่องก็อีกฝั่งนึงบางช่องก็อีกฝั่งนึงคือแบบคนละช่องมันตีกันมันเป็น มันเหมือน
เหมือนเขามีหน้าที่สร้างประเด็น
ก็ไม่รู้
มันสร้างประเด็นไงพี่คือว่าการตลาดในด้านการตลาดจากวงการเราก็รู้อยู่ว่าการตลาดเนี่ย
อืม
ถ้ามันมีประเด็นเนี่ยมันจะเป็นที่สนใจ
อืม
พอเป็นที่สนใจปั๊บเรตติ้งของที่ของช่องต่างๆของงานต่างๆเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีคนเข้าไปติดตามเยอะ ก็ต้องเข้าใจกันว่าอ๋อมันเป็นการสร้างประเด็นเพื่อให้มันมีคนติดตามอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าจะให้ให้ดีให้ smooth เลยหลังจากที่สร้างประเด็นแล้วควรจะสรุปประเด็นให้ด้วย
อืม
ใช่ไหมครับสรุปในสิ่งที่ถูกที่โต๊ะที่ควรนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอย่าปล่อยให้มันค้างคาแล้วจบไปแบบเงียบๆแบบ ไม่ยุติธรรมอะไรอย่างเงี้ยจะไม่น่าจะควรเป็นอย่างนั้นน่าจะสรุปให้มันดีให้มันดี
มันมีเอ่อ คำอะไรอ่ะ จะว่าคำพังเพยก็ได้ ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายเขาเรียกอะไร
ๆใช่ครับความความจริงเป็นสิ่งไม่ตายก็ ก็ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายครับก็คือความจริงมันก็คือความจริง
อืม มันมีอยู่แล้ว เหมือนมวยรองเนี่ย มันอาจจะพลิกมาเป็นมวยต่อก็ได้ใช่ไหมใช่ไหมไม่มันไม่เสมอไปไง
ใช่ครับ ครับ
มันไม่เที่ยงไงทุกอย่างมันไม่เที่ยง
มันต้องมีบ่ายโมงบ้างอะนะ
เออมันต้องมีบ่ายโมงบ่ายสองกลางคืน
อืม มันต้องเลยไปบ้าง
อืม
แต่ว่าเท่าที่เห็นอย่างมีเอ่อเรื่องที่มันรบกวนครูบาอาจารย์อย่างเงี้ยผมก็ว่าในส่วนตัวผมนะผมไม่ค่อยวิตกกังวลอะไรเพราะว่าปัจจุบันนี้โลกมันก็มีสองด้านอยู่แล้วใช่ไหมฮะผู้คน
อืมอืม
และเท่าที่เห็นเนี่ยตั้งแต่มีเรื่องมีราวมาหลายเดือนเนี่ยก็ยังเห็นคนมากราบครูบาอาจารย์ไม่ขาดสาย มามีหน้าใหม่ๆเข้ามามีเข้ามาเยอะนะฮะ
ใหม่
ก็ไม่เห็นขาดสายเนี่ยเข้ามาอยู่ในหลืบอยู่ใน <laughs> อยู่ในในหลืบนะในเนี้ยที่เรามาอยู่กันเนี่ยในสำนักเนี่ย
ใช่ใช่
ก็ยังมีคนประเช้ามาก็มีคนมาเต็มไปหมดเลย
อืม
เมื่อวานมาถึงอืมเมื่อคืนเรามาถึงกันตอนกลางตอนเย็นๆกลางคืน
รถเต็มเลยผม ใช่
ก็สงบสงบแต่วันเนี้ยเต็มหมดเลย
มีรถหลวงตารถแม่ชีเจิ้นรถสังฆลีก็ประมาณไม่เกินหกคัน
ฮะไม่กี่คันพวกลูกศิษย์ลูกหาที่ตาม
อืม
สังกะรี
เฉพาะที่ตรงนี้จอดน่าจะเกือบยี่สิบคันแล้วข้างนอกอีก
ครับ
แล้วก็แถวยาวนี่อีก
ก็มีมีศรัทธาไม่ขาดสาย
อืม ไม่มีเสื่อมมีแต่เพิ่ม
ครับ
คืออย่างที่เขาบอกว่าหนังชีวิตต้องดูกันยาวๆอ่ะหนังซีรีส์เกาหลีต้องดูกันยาวๆพี่ก็เฉยๆเมื่อก่อนพี่ก็คล่อง เหมือนใจมัน มันจะออกนอกอ่ะ
ไปอยู่กับเขา
ใช่ พอเราได้นั่งพิจารณาตัวเอง นั่งดูลม เอาสติแนบกับลมนั่งหายใจยาวๆอยู่กับลม มันก็ ทำให้เราเย็นลงได้ มีสติเพิ่มขึ้น
วิชาดูลมนี่ผมว่ามันเป็นวิชาที่ ที่สุดยอดนะ คือถ้าคนไม่ลองทดสอบด้วยตัวเองไม่รู้นะ
คนในบ้านมันขี้เกียจ
ครับ
คนไม่รู้ว่าลมเนี่ยมันมีค่ากับเรามากแม้กระทั่งพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสเอาไว้นะ ท่านตรัสรู้ด้วยอานาปานสตินะ คือลมหายใจเข้าออก คนเรามันจะหายใจแบบไปวันๆน่ะ เหมือนแบบอารมณ์โมโหเนี่ยทุกคน เฮ้ยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเรา หายใจช้าๆลึกๆมันก็ ดับอารมณ์ ดับความโมโหได้ได้ ทำให้เรา
ดึงดึงสติ
ใช่
พอมีสติปัญญาก็เกิด มันก็ ระงับได้ทุกสิ่ง
ถูก
สิ่งที่สมควรทำก็รู้ว่าอันไหนสมควรอันไหนไม่สมควรใช่ไหมฮะ เป็นอย่างนี้
อารมณ์เนี่ย ถ้าเราไม่มีสติคุมอารมณ์เนี่ย มันก็จะเกิดความโมโหอารมณ์โมโหอารมณ์โกรธ อารมณ์ตัวนี้ก็เรียกอารมณ์โทสะ โทสะเนี่ยมันสามารถ ฆ่าคนได้
โทสะโมหะต่างๆเนี่ยนะ
ใช่ ฆ่าแม้กระทั่งแม่ตัวเองได้พ่อตัวเอง
ใช่ครับใช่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 
ข่มขืนกระทั่งลูกสาวตัวเองได้แม่ข่ม
ยุคนี้ ยุคนี้มีเยอะ
ใช่ลูกข่มขืนแม่นี่ไงอารมณ์
อ๋อเขาเลยจะมีคำว่าเสียสติ
ใช่
คือไม่มีสติก็คือเสียสติไปแล้ว ทำในสิ่งที่ไม่น่าทำได้ โดยที่ไม่ได้ยั้งคิดเลยอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่จำเป็นจะต้องเรามาอยู่ตรงนี้ ธรรมะแล้วจะทำให้เรานิ่งอะไรมันอยู่ได้ทั้งสองสองสองอย่างเลย
ครับ
ระหว่างธรรมกับโลก เราเข้าได้หมดแหละ
ให้มันอยู่ในที่ที่เดียวกันได้
อ่า แต่เราก็ อย่างละครึ่งอ่ะ
อยู่โดยการ
ให้มันอยู่ด้วยกัน
อยู่โดยการมีสติ
ใช่
คลองสติตัวเองให้ได้
ไม่จำเป็นว่าจะต้องมาบวชมาอะไรแค่เราปฏิบัติเท่านั้นเองอยู่ที่บ้านก็ปฏิบัติได้
เป็นฆราวาสก็ทำได้
ทำได้หลวงตาพูดตลอดเวลา ถ้าทำตัวเนี้ยถ้ามันถ้ามันทำดูลมเนี่ย มันสามารถบรรลุธรรมได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นพระเป็นแม่ชี ปฏิบัติที่บ้านโดยบ้านพระวัดป่าวนามพระอินทร์เนี่ยที่ไปบวชเนี่ย ปฏิบัติ ดูลมอย่างเงี้ยพอดูลมไปมันไปต่อไม่ได้มันแบบติดขัดแบบไม่รู้จะไปยังไง ไปเปิดคลิปหลวงตาฟังฟังก็ไม่กระจ่างแจ้งต้องเดินทางมาหาหลวงตา พอเดินปั๊บหลวงตาพูดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ มันมีมันปีมันพอฟังหลวงตามันไปต่อได้ไง เลยคนแบบอิน บวชเลย
อืมสาธุ
อืมบวชเลยพระถึงเยอะไง
ครับ
คนที่มาบวชพระที่วัดป่าวนาไม่อินมาบวชชีที่วัดป่าวนาไม่อินเนี่ยไม่ใช่ว่าชีวิตตกอับผิดหวังนะ คนมีเงินทั้งนั้น อย่างเอ่อน้ำมันพืชเกสรอย่างเงี้ย เตรียมตัวแล้ว แบ่งสมบัติให้ลูก แบ่งให้สองคนอย่างเงี้ย คนมีเงินเป็นหมื่นล้านอ่ะหมื่นหมื่นล้านนะ บางคนอย่างพี่หนึ่งเนี่ย มิสเตอร์วันพี่หนึ่งเนี่ยทำงานอยู่ที่สิงคโปร์ ทำงานเกี่ยวกับสกุลเงิน ธนาคาร ควบคุมดูแลเงินเงินขึ้นเงินลงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไอเราก็ไม่รู้หรอก เราเคยไปเห็นเขาที่บ้านคอมนี่ตั้งไม่รู้กี่ตัว
น่าจะปวดหัวเนาะ
เขาคล่องแล้วไงเขาเป็น เดือนละเกือบสองล้าน
อืม
ปีหนึ่งโบนัสห้าสิบล้านเนี่ย
อืม
แบบ พอมันเงินมันเยอะจัดเขาก็ไม่รู้จะเอาไปใช้อะไร
น่าจะซื้อไปซื้อโพลารี่หรือซื้อกระเป๋าหลุย
เขามีหมดแหละเขามีเขาซื้อจนแบบมันมันสุดแล้วไง
ซื้อ วอซาเช่ จนสุดไปแล้วนะ
สุดแล้วแล้วมันแล้วก็มันคืออะไรอ่ะ
จึงรู้ว่ามันไม่มีค่าอะไร
เออ ที่เขาขี่พอร์ตอ่ะพอร์ตไอ้เหมือนรถตักไอ้กบ
นะฮะ ครับ
คันนั้นก็รู้รู้สึกน่าจะประมาณ เจ็ดแปดล้านมั้งขับมาที่วัดอ่ะวันนั้นที่พี่เจอ พี่หนึ่งนิสัยดี บ้านก็ สามสิบกว่าล้าน จนหลังๆมาเจอหลวงตา หมู่บ้านนะเขาเรียกหมู่บ้านคนรวยเหมือนหมู่บ้านเห็นแก่ตัว
อืม
เอาจริงๆคือ
เขาเขายากออกยาก
ใช่เขายากออกยากแล้วก็สถานที่ไปจอดหน้าบ้านเขาก็ไม่ได้ เวลาญาติธรรมไปที่โอ้โหเขาฟ้องเขาร้องเลยร้องแบบพวกส่วนกลางพวก ที่ดูแลหมู่บ้าน ก็ต้องอยู่ไม่ได้เพราะหลวงตาไปทีโอ้โห
ลูกศิษย์ลูกหาเยอะ
โอ้โหสองสามโลจอดรถขวางหน้าบ้านเขามีปัญหาอีก
มีมีแต่คน มีแต่คนอยากจะไปกราบหลวงตาไปฟังธรรม
อืมนี่แหละ
ฟังในในออนไลน์คนอย่างเดียวก็ยังไม่พออยากอยากเห็น
อยากเห็นอยากเห็นตัวจริง
หลวงตามีมีเสน่ห์นะครับในการเทศน์
บางคนก็ ใช่
มันเป็นเสน่ห์ซึ่งผมส่วนตัวผมผมว่าเป็นเสน่ห์จริงๆคือเสน่ห์อะไรอ่ะคือมันมันฟังแล้วมันมันเข้าใจง่าย
เข้าใจง่ายอ่าเข้าใจง่าย
ทุกคนจะพูดเหมือนกันหมดคนไม่มีธรรมะมาก่อนเลยจากศูนย์เนี่ยฟังหลวงตาผมให้ไม่เกินสามครั้งรู้เรื่อง
อืม
ขั้นไปถึงไปแบบสูงๆเลยไม่ต้องไปเสียเวลาเรียนนานๆด้วยนะ
อืม
ไม่ต้องไปไปเรียนเจ็ดไปเรียนแปดไปเรียนเก้าอะไรไม่ต้องไม่ต้องเพราะว่าอันนี้มันนอกกรอบแต่มันอยู่ในหลักเกณฑ์ในแก่นซึ่งแบบว่า
อืม
เนี่ยพูดแค่แก่นนี้ก็พอแล้วมั้งไม่ต้องไปอ้อมตรงไหนไกลหรอกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม อืมอืมอืม
ถ้าที่ฟังหลวงตา
ตรงตรงไปอ้อมทำไมอ่ะ
ครับ
ธรรมะมันไม่เยอะอะไรเลย
ครับ
ไม่ไม่มีอะไรเยอะเลยธรรมะ
ธรรมะก็คือธรรมชาติที่หลวงตาเทศ
ใช่ อืม
อันนี้แหละมั้งเสน่ห์ตัวนี้แหละ
แล้ว แล้วหลวงตาเวลาจะเวลาจะพูดเนี่ยเกี่ยวกับชีวิตตัวเอง ที่เคยผ่านประสบการณ์มา ว่าแต่ตัวเองพูดแต่ถึงตัวเอง
ก็คือมีมีตัวอย่างให้ดูเป็นของจริง
อืม
ที่ปฏิบัติมาเอง
นั่นแหละ
ไม่ทำให้เข้าใจง่าย
มีคนคอมเมนต์มาเยอะแต่พี่ก็เฉยๆชูศรีเชิญยิ้มเป็นตลกที่ตกอับ แก่แล้วไปไหนไม่รอด
เมื่อวานละครโทรมาให้ไปไม่ใช่ โจ๊กแต่โจ๊กล่ะ ไม่รับเขาด้วย
รับแต่ขอราคา
อ๋อเพราะว่าเราต้องทำหน้าที่อยู่ที่นี่อืม
ใช่มันจริงๆแล้วพี่ ถามว่าเงินน่ะสำคัญไหมสำหรับชีวิตพี่ตอนนี้นะ เมื่อเมื่อก่อนอะเต็มร้อยเลยเดี๋ยวนี้ห้าสิบ เพราะหนึ่งต้องให้แม่ <coughs> สองต้องส่งลูกเรียนสามก็ต้องส่งบ้าน รถไม่ต้องส่งแล้วเพราะว่าถวายหลวงตาไปแล้ว เหลือคันหนึ่งของแม่ชี ก็เราอยู่อุบลเนาะถ้าเกิดเราจะให้เราอัดก็ต้องขอค่าเครื่องบินขอค่าแท็กซี่ค่าเดินทาง
ค่าเดินทางให้มันอืม
อย่างน้อยถ้าอยากได้เราถ้าเราเราสำคัญ เราเรียกค่าตัวเท่านี้จะเอาเราไหวไหมล่ะ จาก เคยให้เราเท่านี้แต่เราขอเพิ่มเท่านี้ถ้าเกิดได้ตกลงเราก็ไป
มีค่าใช้จ่ายอะเนาะ
ใช่ถ้าเห็นเราสำคัญนะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่สำคัญก็ไม่เป็นไรคนอื่นเยอะแยะตลกเหมือนละคร
ครับ
เหมือนเรื่องมนต์รักลูกทุ่งที่พี่ปฏิเสธไปเนี่ย มันมีแค่ สามตอน คราวนี้มันเป็นละครเพลงไง ตีคิดดูว่าพี่ผ่านวงการลูกทุ่งมาเท่าไหร่ อ่าเราไม่ได้ชมตัวเองนะ พี่ทันพ่อชายอ่ะ รวมดาวกระจายพี่ทันหมดอ่ะ
อืม
พี่โอพี่ก็ทัน
อืม
พนมนพพร
เพิ่งเผาไปเมื่อวาน
ใช่แต่ที่ทันไม่ใช่อะไรไม่ได้ทันยุคที่พี่เกิดมาไม่ใช่พอพี่มาอยู่ตรงนี้พี่มาสนิทสนมท่านอย่างพ่อชายอย่างเงี้ยยกตัวอย่างไวยพจน์อย่างเงี้ย เสกสรรวันทองอย่างเงี้ย ทุกคนนะนักร้องลูกทุ่งไม่ว่าจะเป็นพี่เพลินถือว่าไม่ไม่ไม่ค่อยสนิท ไม่ได้คุกคี
เพราะปกติเพราะแกแกไม่ค่อยได้ออกมา
ใช่พี่เพลินจะหนักไปทางธรรมะมากใช่เก็บตัว
เก็บตัวเก็บตัว
พี่น้อยกังวานไพลูกเพชรไพวันลูกเพชรนี่รู้จักหมด ผมนาทีทองกำแพงพิมพ์ใจ ที่สนิทนะ เนี่ย ดาวไทยยืนยง อย่างเงี้ย แนวชายเมืองสิงห์เนี่ย ชายธงก็ไม่สนิทเท่าไหร่ ถ้าเกิดเราไม่สนิทเราก็คือไม่สนิทสอนเพชรสอนสุพรรณนี่สนิทมาก
ที่พูดมานี่ตายไปประมาณสี่หรือห้าคนแล้วนะ
ใช่ก็คิดดูไอ้มนต์รักลูกทุ่งละครเนี่ยคิดดูว่าเราจะเก๋าขนาดไหน ประสบการณ์ของเราที่เราเก็บเกี่ยวไว้อยู่ในสมองเราเนี่ยในสติเราเนี่ยในปัญญาเราเนี่ย แต่คราวนี้มันมีสามตอน แต่เขาบอกนะว่าเจาะพี่หมดเลย ละครชั่วโมงเดียว พี่เรียกไปสองหมื่นที่แรกพี่ไม่รู้ว่ามีเขาถามว่าพี่ศรีรับตอนเท่าไหร่บอกแล้วละครก่อนข่าวหรือหลังข่าวถ้าหลังข่าวก็คือสองชั่วโมง อีกจะราคาหนึ่งแต่ถ้าเกิดก่อนข่าวนี่มันจะชั่วโมงเดียว ก็เท่ากับ เราเคยสมมติเรารับสามหมื่น สองชั่วโมงสามหมื่น ถ้ามาละครต่อชั่วโมงหนึ่งเนี่ยเราก็จะสองหมื่น ไม่ใช่ครึ่งเลยนะ เราเอาสองหมื่นแล้วคือตอนเล็กนะตอนเล็กสองหมื่นถ้าตอนใหญ่สามหมื่น เขาบอกมีแค่สามตอน พี่ก็อึ้งอยู่แล้วก็บอกถ้าเกิดพี่ ถ่ายหมดได้ไหมเขาบอกเขาจะถ่ายพี่ให้หมดเลยวันเดียวจะเจาะให้หมดเลย หกหมื่นแล้วให้เงินสดด้วยคราวนี้พี่มานั่งคิดดู มานั่งตึกตองดูเฮ้ย ละครมันเกี่ยวกับเพลงนี่เราเราเราเก๋าอยู่แล้วอะในความรู้สึกเราอะเรามั่นใจเรากล้าพูดเลยว่าเราเก๋าอะ
ชำนาญ
ชำนาญ ตลกเราก็กล้าท้าได้ทุกคนไม่ใช่พี่แดนนะพี่แดนเรายอม นอกนั้นเราไม่ยอมใครเลยตลกอ่ะวัดมาดิเอาใครเดี๋ยวเอาดิ พี่โน้ตเราก็อยู่ลูกทุ่งมาก่อนพี่โน้ตเป็นลิเก พี่โน้ตยังสู้นักร้องลูกทุ่งพี่โน้ตยังสนิทไม่เท่าพี่อ่ะ อ่ะอย่างนี้เรากล้าพูดเลยโน้ตเชิญยิ้มอ่ะ
เพราะว่ามามาจากคนละที่กัน
ใช่พี่โน้ตมาจากลิเกแต่พี่โน้ตก็เคยอยู่สายยันคันชิต
อืม
ใช่ไหม พี่หนุ่มก็เก๋าสู้พี่ไม่ได้สีหนุ่มเชิญยิ้ม พี่เด๋อยังเก๋าสู้พี่ไม่ได้พี่เด๋อก็อยู่แค่จิรพันธ์กับละพิน
อืม
ความสนิทสนมพี่กับพ่อชายพี่สนิทมากกว่าพี่เด๋ออีกเอาไหมเอาพูดตรงๆอ่ะพ่อชายเมืองสิงห์อ่ะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
แม้กระทั่งไวยพจน์เพชรสุพรรณสอนเพชรสอนสุพรรณความสนิท มันผิดกัน ไม่ใช่ว่าคนดังคนมีชื่อเสียงระดับ วี ไอ พี ระดับเกรด A บวกจะมารู้จักทุกคนมันเป็นไปไม่ได้ ไอเรามันคลุกคลีมาตรงนี้ไงเรารู้พอละครเพลงเกี่ยวกับละครเพลงปั๊บเรามีสามตอนแล้วมัน พอไม่มีค่าเราก็ไม่รับ เรื่องมนต์รักลูกทุ่งนะแต่เราไม่เอ่ยชื่อช่องเพราะเอามาทำมารีไซเคิลใหม่มาทำใหม่แต่มนต์รักลูกทุ่งใครเล่นก็ดังนะละครมันดังอ่ะ รู้สึกช่องนี้ที่ที่ผ่านๆมา คนผู้กำกับเนี่ยเขาสนิทกับพี่เขารู้ว่าพี่อยู่กับวัดด้วย เฟซมันตามกันอยู่เป็นเพื่อนกันในเฟซ ชื่อพี่สำรวยรักชาติเมื่อก่อนพี่รวยเนี่ยแกอยู่ดาราวิดีโอ ขอเอ่ยชื่อเลยอยู่กับพี่หลุย สยามสังวริบุตร
อืม
เดี๋ยวนี้แกออกไปเป็นฟรีแลนซ์ฟรีแลนซ์หมายความว่าทำได้ทุกช่อง ในประเทศไทยเนี่ยสามารถทำได้ทุกช่องแต่สมัยก่อนเนี่ยมัน fix ดาราวิดีโอก็จะมีช่องเดียวคือช่องเจ็ดนี่เราสามารถพูดได้เมื่อก่อนพี่ก็เล่นช่องเจ็ด ช่องเดียวเลย ละครพี่เนี่ยสี่เรื่องจะไม่มีหายไปไหนเลยใช่ไหม สมมติพี่ถ่ายสี่เรื่อง ต่ออาทิตย์เนี่ยเชื่อไหมพี่ถ่ายได้อาทิตย์เป็นสี่เรื่อง พอเรื่องนี้ปิดปั๊บจบปั๊บเดี๋ยวเรื่องใหม่มาเสียบเลย เรื่องนี้จบปั๊บเรื่องใหม่มาเสียบเลยเขาจะไม่ให้พี่หายไปไหน ไม่งั้นถ้าเกิดพี่ไปช่องนู้น พอพี่ไปเล่นปั๊บมันดึงกลับมาไม่ได้คิวมันจะไปอยู่ช่องนู้นแล้วไง คนที่คุมช่องเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะรู้เลยเขาใหญ่เขาใหญ่แล้วสามารถเขาพูดกับพี่เลยเขาบอกไม่อยากปล่อยพี่ไปไหนเพราะว่าไม่มีสัญญาด้วยนะอันนี้เรื่องจริง คือไม่อยากปล่อยชูศรีไปไหนถ้าเกิดชูศรีไปเนี่ยจะดึงกลับมาลำบาก แต่ไม่มีสัญญานะสัญญาใจ โอ้โหพี่เล่นหลายบริษัทสมัยก่อน อย่างบริษัทโพลิพัทเนี่ยของ บอสอรพันธ์พานทองเนี่ย เขาไปได้ทั้งสามทั้งเจ็ด เขาบริษัทใหญ่ไง ไทยรัฐอะรู้อยู่อันนี้ขอเอ่ยนะครับขออนุญาต มันเป็นเรื่องจริง กันตนาก็อยู่ช่องเจ็ด ดาราวีโออยู่ช่องเจ็ดดีด้าอยู่ช่องเจ็ดสามเสียนอยู่ช่องเจ็ด สามเสียนนี่คือของป๋าหลัง คือพ่อ
ช่องเจ็ดส่วนใหญ่เป็นละครแบบบ้านๆหน่อยเนาะ
ใช่
ลูกทุ่งลูกทุ่ง
ใช่มันก็จะมีช่องช่องสามวันออกไปทางอ่าไฮโซหน่อยแล้วก็แบบคล้ายๆลักษณะ ดักไปทางเอ่อสามีภรรยาอะไรเงี้ยชนชอบดู
อืมอืมชีวิตบ้านชีวิตครอบครัว
อ่า
แล้วช่องเจ็ดจะเป็นสนุกสนุกหลากหลายวาไรตี้
ช่องเจ็ดก็คือ
แม่แม่ค้าแม่ค้าหน่อยไหม
เอ่อ ระเบิดภูเขาเผากระท่อมอ่ะ
อ่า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 
ประมาณนั้นถ้าเกิดหนังบูก็ต้อง อาหลอง
อ่าเหรอครับ
ฉลองภักดีวิจิตรอ่า
ครับ
นั่นแหละ ถ้า comedy ก็จะเป็นโคลิเซียมของพี่คมอัครเดช
อืม
พี่จะเล่นของโคลิเซียมมากที่สุด ของโคลิเซียมพี่เล่นอย่างน้อยต้องมีสิบกว่าเรื่องขึ้นเกือบเกือบยี่สิบอะเผลอๆละครพี่เล่นนะถ้านับไม่โอ้เยอะต้องมีห้าสิบเรื่องขึ้นอะ เยอะมากหลายบริษัท
นี่ นี่มีมีวิชาร้องเพลงวิชาตลก แล้วก็มีวิชาเล่นละครเล่นหนังอีก
ใช่
นี่ถ้าเทียบกันแล้วผมว่าทางหนังเยอะกว่านะก็หนังก็ตลกนี่ใช่ไหมที่ประสบการณ์พอกันนะ
ใช่ ใช่ หนังน้อยแล้วหนังพี่ไม่ค่อยเล่นเพราะพี่เบื่อ
อืมเล่นละคร
หนังเนี่ยต้อง
ละความโลภไปวางกิเลสก่อกรรมแล้วจึงกลายเป็นเปรตความต้องการของคนมีมาก
พี่เป็นใจร้อน หนังเนี่ยมัน หา ตอบ ถ่ายอะไรเออ